หมดเวลาแล้ว
อ่าเลยเนาะ
พร้อมแล้ว
ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะทั่วหน้าทั่วตามื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อหมานนะคะมื้อคนสิถึงรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม สาธุสาธุครับ
ค่ะ เอาเบิ่งหน้าคนสิถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อสามสิบล้าน
<laughs> เบิ่งคักๆไว้เด้
เออ วันที่สองพฤษภาสองห้าหกเจ็ดนะคะ ค่ะ ขออวยพรให้ เอฟ ซี อีพ่ออีแม่นะคะ สายบุญทั่วโลกนะคะ ให้โชคให้หมานได้ร่วมกันเฮ็ดกันสร้างนะคะ
ครับผม
กำลังสร้างมหาเจดีย์นะคะ เสียงบ่ทันปกติค่ะ เพราะว่าหวัดลงคอนะคะก็จั่งใดก็ขอปู่เอามื้อนี้ก็ให้ลูกให้หลานโชคหมานแม่ครูว่าค่ะแม่ครูก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เนาะค่ะ
ครับผม
เก้าศูนย์เก้าคือเก่า เก้าเจ็ดเก้าคือเก่าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะบ้านเลขที่แม่ครูห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะก็ปู่ก็เฮาก็ฟังเอานะคะฟังตามคลิปนั่นล่ะปู่ว่าจั่งใดเพิ่นให้เป็นปัญหาธรรมเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นให้เฮาแปลเอาฟังเอาเนาะค่ะเฮาก็พินิจพิจารณานะคะใช้สติปัญญาเพราะว่าอยู่ที่บุญวาสนาเฮาสิโชคสิหมานเฮาสิได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่บุญของเฮานะคะเพราะว่าบุญการสะสมสร้างบุญค่ะแม่ครูหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็เก้าศูนย์ละลายนะคะ
ครับผม
ผู้ลางคนถามมาว่าแม่ครูมักตัวใดเป็นพิเศษมักสิบเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะเพราะว่าแม่ครูสิเว้าแผลงๆให้ฟัง
ครับผม
ค่ะแต่ว่าบ่ได้ฝันฝันแต่โดนแล้วค่ะฝันยามมื้อเว้นเคยเว้าเทื่อนึงแล้วเนาะค่ะ
ครับ
เว้าว่ามีคนมาฮ้องบอกว่าหนึ่งเจ็ดว่าซั่นว่า
อืม
ฝันอันนี้ฝันแต่ก่อนสิแม่นปู่กระตุ้นก็บ่จัก
ครับ
บัดนี้มื้อวานมื้อก่อนนี่สองมื้อคืนหลังนะคะก่อนแม่ครูสิไปทำบุญยามมื้อแลงแม่ครูอยู่ในห้องบัดนี้แม่รัญญากับหอยสังอยู่ข้างนอกรถคันแดงน่ะค่ะดังแป๊ดแป๊ดขึ้นมาไฟก็ขึ้นวาบวาบสองเที่ยแต่ว่าแม่ครูก็บ่ได้เพราะว่ากระกระเป๋ากับกุญแจอยู่จั่งซี้ล่ะบัดนี้แม่ครูก็ว่าหอยสังเล่นรถอิหยังบีบแตรอยู่ไสว่าจั่งซี้ล่ะเลยย่างออกมาหน้าบ้านย่างออกมาแม่ครูย่างออกมาพอดีแวบขึ้นอีกรอบสามเนี่ย
ครับผม
แม่รัญญาได้ถามว่าเอาแม่ครูได้ได้กดอั่นรถอยู่บ่นะบ่ได้กดเนาะก็เลยว่าแปลกแปลกก็ยังว่านี่ล่ะให้ว่าอาจอ่าปู่เล่นรถคือจั่งใดก็ยังว่าเลขเลขรถแดงเนาะก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ
ครับผม
สอง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แม่ครูก็เลยเน้นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เหมาค่ะเหมา ให้ว่าได้ ได้เท่าที่ปู่สิให้นั่นล่ะเนาะค่ะ
ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งได้เท่านั้น ค่ะก็วาบวาบเพิ่นก็แม่ครูก็เลยเอาไว้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนั่นล่ะค่ะ ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่ามันมันก็เห็นอีหลีเพราะแม่ครูก็บ่ได้เล่นโทรศัพท์บ่ได้เล่นบ่ได้เล่นกุญแจจังซี้ ให้ว่าอยู่ในห้องนี่มันมันวาบวาบขึ้นมาก่อนที่แม่ครูสิย่างออกมา แต่ว่าจนคิดว่าหอยสังเพิ่นเพิ่นเพิ่นบีบแตรรถเพิ่นบ่ว่าซั่นแม่ว่า พอดีจั่งใดก็เห็นไฟวาบวาบออกมาแล้วก็ส่งเสียงพร้อมปกติเราต้องกดเด้เนาะ
ครับผม
มันจั่งดังแต่ว่าปู่เฮ็ดแผลงๆเรื่อย มื้อเช้านี่พวกพากันย่างขึ้นมาเทิงหอพัดกินยาสูบที่บัดนี้
จ้ะ
ยาสูบอยู่เทิงหอก็บ่มีเนาะค่ะ
รอบนั้นก็ตำเสาเนาะค่ะคุณพ่อ
เออมื้อนั้นงัดใส่เสาเลยแต่ว่างวดนี้มีคนมาเอิ้นบอกว่าหนึ่งเจ็ด ค่ะคือฝันยามเว็น แล้วก็ยังมีไฟรถปู่วาบๆนี่ล่ะอันนั้นที่แม่ครู ที่แม่ครูฝันแล้วก็เห็นแผงๆของปู่จักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าเราก็บ่ได้กดกุญแจแม่ครูก็ใส่ไว้คือเก่า ปกติอันนั้นสิขึ้นรถจั่งสิมากดจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันมันนั่นก็ถือว่ามันน่าเสี่ยงเนาะยิ้มเนาะ
ครับ
ออกบ่ออกก็เสี่ยงเพราะว่าแม่ครูก็หยิบจับไว้หลายเทื่อละ ค่ะตัวตัวเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับเก้าศูนย์นี่แม่ครูจับไว้นะคะ
ครับผม
ค่ะอ่าบัดนี้ก็มาฟังเสียงปู่ค่ะ
นะโมจังค่ะ ภะคะวะโตอะระหะโต สามมาสาม พูดช้าๆอันนี้คือการเชื่อเสียงอยู่
ครับปู
พูดกับมือจะหันรู้มาพ่อพ่อกับถั่วนู่นเนาะอืม เออนี่มองปู่ตาปู่คือพระเขา ปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าท้านเจ้าบ้านเจ้าทงขกระกราบไหว้คือใครคือไหว้ทุกพระองค์ เออเสียงมันคู่กับพ่อออกปานไหนเนาะ
ครับปู
เออโกนจะหน้าค่ะอืม อันนี้ปูตาค่ะ อืมคือจะเด้อคือเสียงจะเด้อ เออไอ้คอกคอกแค่แค่ไอ้กระดกกระเด็ก ไอ้เก๊กเก๊กเปิดเปิดอีกเลยอืมฮะ นี่ม่วงปูตาว่าทางเบ้าแค่ก็อืมมาเปิดแค่แค่ไหนยืม
ครับปู
อืม คนเฮาสังขารมันหมดเนาะนั่นบ่จักไอ้บ่จักจามเป็นไปแล้วอีนั่งหนักนอนอืม เออนึกผู้ไอ้แค้นดอกไม้คู เออเนาะอืม เออ หลายสิ่งหลายอย่างอืมคือมาคู่ผ้าคือผ้าทางไปเนาะ เออด้วยบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ขององค์ปู่คือพระขาว เลขคือเก้าเก้าแปดอืมเลขคือเก้าเก้าแปดเด้อ ขององค์ปู่คือพระขาวเลขคือเก้าเก้าแปด ได้นำผ้าลูกร้านได้คือได้ค่ะร่วมบุญร่วมกุศลมาเป็นเวลาอันช้านาน เออบัดนี้ถึงเวลาแล้วว่าคือของคุณสภา ของห้าหกเจ็ดอืม เอออย่าเครื่องโคเครื่องราบเครื่องดวงอย่ายึดจับขนาดถึงแบงรัฐบาลไทยว่ากันยืม
ครับปู่
เออเอารัฐบาลไทยอย่างเดียว
ครับ
จะไปรัฐบาลอื่นเด้อ
ครับ
เออ มันจะถึงแบงรัฐบาลได้อืมให้มันถูกต้องครองรับเนาะ
ครับ
เออลูกหลานว่าเอออีพออยากขอโชคน้ำอีพอได้จักใบก็ยังดีว่ากันยืม เอออ้าวอยากได้โชคได้ราบได้โชคได้ไหมอยากร่วมเพื่อร่วมข่างร่วมกินร่วมท่าน เออการสะสมข้างวงไม่จำเป็นต้องไปเรื่องอะไรใครใครเกิดจากคิดจากใจเรื่องเด้อคนไหนอยากคิดคนไหนอยากร่วมบุญอธิษฐานคิดขั้นใดแล้วกลับมาเฮ็ดเอาแนวแรงมาคือเฮ็ดให้กับของดูดีมือแห้งเฮ็ดให้ครอบครัวดูดีเป็นทุกข์เฮาก็อธิษฐานเอาเออ อันนี้อืมมือหนึ่ง ปูตากับมาเจรจาเออเป็นองค์แท่นทุกพระองค์เอออาศัยร่างมาคู่ร่างกายหยาบของมนุษย์เสียงกระหายจักหน่อยอืมเพราะว่าเมื่ออาการไอว่าฉันอืมเอามันก็จำเป็นนะเนาะโยมเนาะ
ครับปู่
สังขารของมนุษย์มันว่ามันกายคือพลิกทึบ เออมันก็เจ็บเป็นอื่นอุ่นได้อืมคนเฮาเวียนว่ายตายเกิดเพราะฉะนั้นก่อนจะตายอืมเราก็ต้องสร้างความดีแม่นว่าลืม
ครับปู่
เออก่อนจะเกิดอืมเฮากับมือบุญเก่ามาเกิดเฮาจะได้เกิดเป็นมนุษย์ มือของแขนของตาอืมของหูอืมทุกสิ่งทุกอย่างมือครบสามสิบสองประการอืม นับเบิ่งได้ลืมสามสิบสองประการ
ครับปู่
อืมคนเฮาสามสิบสองประการ เออจังเขาจังเอ่นว่าครบทุกส่วนอืมครบทุกอย่าง แต่ขั้นบ่ครบสามสิบสองประการคือพิการเนาะ
ครับ
เออมนุษย์ในเมื่อเข้าสั่งกรรมดื้อบุญดื้อเราก็เกิดมาครบถ้วน แต่ผู้ละคนครบหมดแต่จิตใจพิการ จิตใจอืมบ่ผ่องใส จิตใจมือมั่นมาขอบงำจิตใจคือใช่จิตใจกับของ คุณมั่วถูกเขาเหงาหอยเขาเอ่นว่าจิตพิการอิจฉาริษยาผู้อื่นอืมเห็นเขาได้ดีอืมเป็นเดือดเป็นร้อนห่อนห้อน นี่แหละคนเฮาเขาเรียกว่าครบทุกส่วนอืมแต่จิตใจพิการอืมไม่พอใจและกำบ่สนใจในผลทางของผู้อื่นถึงเขาเฮ็ดดีบ่อยากเฮ็ดเยี่ยม
ครับปู
อืมไม่ใจวิพากษ์วิจารณ์คนพันนั้นแม่นว่าเบ้าไปมันก็เข้ากับของนะลูกเด้อ
ครับ
เออคนเฮาคิดดีทำดีเฮาก็คือได้ดีอีกเนาะบ่จำเป็นต้องเรียกร้องให้คนมาสนใจเออเราทำดีอืมขึ้นดีๆจะเห็นกระตอบแทนเฮานั่นละเออคันเฮาคิดบ่ดีเฮ็ดบ่ดีคิดบ่ดีนั่นน่ะมันจะย้อนตอบสนองไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมพ้น